สวัสดีค่ะนาฏศิลป์ไทย by ครูดาวนะคะสำหรับวันนี้ค่ะครูดาวแล้วก็ครูนัทนะคะเราจะมาสอนทุกท่านนะคะรำเพลง
ฟ้อนเทียนค่ะ
ฟ้อนเทียนนะคะซึ่งเทียนนี่อาจจะใหญ่กว่าปกตินะคะ
ค่ะ
มันจะทำให้
เห็นได้ชัด
ทุกท่านเห็นได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นทีนี้เราจะมาสาธิตในเรื่องของวิธีการถือเทียนก่อนนะคะดูที่ครูนัทนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เห็นไหมคะลักษณะการถือเทียนพยายามอย่าให้เทียนมันเอียงด้านนี้ค่ะอย่าให้เทียนมันเอียงมาอย่างนี้เหมือนเวลาที่เราหักข้อมือนะคะเราจะไม่หักมากเพราะว่าถ้าหักมากเนี่ยเทียนเดี๋ยวน้ำตาเทียนมันจะหยดนะคะหักประมาณแค่นี้มีท่านี้แล้วก็อีกท่าหนึ่งค่ะเวลาที่เปลี่ยนมือ
หักมากเกินไป
ก็คือมีการถืออยู่สองลักษณะนะคะไม่ว่าจะเป็นคล้ายๆกับการตั้งวงการอะไรการจีบนะคะ
ค่ะ ค่ะอันนี้เหมือนจีบนะคะอันนี้จีบค่ะอันนี้ตั้งวง
ค่ะ
ค่ะ
ทีนี้เรามาเริ่มกันเลยนะคะ
ค่ะ
คุณครูดาวจะอยู่ฝั่งขวามือนะคะแล้วก็คุณนัทจะอยู่ฝั่งซ้ายนะคะเราจะถือเทียนในลักษณะนี้
ค่ะคุณนัทอยู่ฝั่งซ้าย ค่ะ
เป็นลักษณะนี้นะคะ เริ่ม วิธีการนับนะคะจะนับเหมือนในบทเรียนนะคะในบทเรียนตามหลักสูตรนะคะของวิทยาลัยนาฏศิลป์นะคะซึ่งจังหวะเพลงนั้นค่อนข้างที่จะน้อย
ใช่ค่ะเหมือนฟ้อนเล็บ ใช่ ใช่ค่ะ
ก็เลยต้องย่นระยะการนับนะคะหรือหากใครที่จะรำมีเพลงที่ยาวกว่านี้
ค่ะ ยาวกว่านี้ก็เพิ่มจังหวะ
ก็สามารถเพิ่มจังหวะได้นะคะเรามาเริ่มกันเลยค่ะ วิ่งออกนะคะวิ่งออกวิ่ง นับเริ่มที่ขวา 1 2 3 4 5 6เปลี่ยนที่ 7 8นะคะ 7 8 1 2 3 4 5 6เปลี่ยน 7 8ชุดที่2แล้วนะคะ 1 2 3 4 5 6เปลี่ยน 7 8 1 2 3 4ค่อยๆหมุนขวาหันนะคะ 5 6มือ 7จากที่อกนะคะระดับอกนะคะแล้วก็8ดูระดับมือนะคะ8แล้วก็หมุนนะคะเหมือนกันเลยสองข้าง 1 2 3 4นับลงก่อนค่อยๆหมุน 5 6เหมือนเดิมนะคะยังอิงศีรษะด้านซ้าย 7แล้ว 8 1 2 3 4 5 6ทีนี้ดูนะคะการเปลี่ยนมือ
เจ
หงายมือซ้าย 8แล้วเดินขึ้นนะคะ1 2 3 4 5 6จากนั้นโยนตัว7เปลี่ยนมือในลักษณะของการจีบเอียงศีรษะซ้าย1 2 3 4 5 6เปลี่ยนนะคะท่าพิสมัยเรียงหมอน7 8 1 2 3 4 5 6โยนตัว7 8เอียงศีรษะขวา1 2 3 4 5 6 7 8จากนั้นนะคะจากนั้นเราจะเข้าวงนะคะไปเริ่มที่เท้าขวาเท้าเราจะไม่หยุดเลย1 2 3 4 5 6 7 8กลับค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8จากนั้นหน้าตรงนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8หลังจากนั้นนะคะเราจะเริ่มเดินที่เท้าขวานะคะขึ้นดูลักษณะของมือนะคะเสยมือขึ้น1เหมือนกันทั้งสองข้างนะคะ2 3 4 5 6ลง1 2 3 4 5 6ขึ้น1 2 3 4 5 6ลง1 2 3 4 5 6พอหมดนะคะจากนั้นขวาหันส่งเทียนไปในท่ายูฟ้อนหางนะคะแล้วก็ประเท้า ซ้ายยืดก้าวลงนะคะหมุนเทียนในลักษณะเหมือนฟ้อนเล็บนะคะ1 2ค่อยๆลง3 4 5 6นะคะ
เป่าเทียนเป่าเจ็ด
7 และก็วางเทียน
ข้างตัว
8นะคะมืออยู่ในลักษณะนี้ น้อยนี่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 น้อยน้อยนี่น้อยน้อยน้อยเนื้อเพลงนะคะปวงข้าเจ้า ปว
ชี้ค่ะ
ง ข้า เจ้า ยินดียิ้มระดับปากนะคะ ที่เนา ในดินไทยชี้ สถานจิตเข้าอกระเริงระรื่นชุ่มชื่นใจซ้ายจรดนะคะ อันนี้เข้าหากันทุกสิ่งเธอสามก้าวในลักษณะของก้าวเพื่อที่จะกระดกเสี้ยว นา ก้าวลงมาเลย หน่อยนี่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 น้อยนี่น้อยน้อยนี่น้อยน้อยน้อยจากนั้นขวาหันนะคะก้าวขวาเบิง ดอกไม้แล้วกดขวามา ช่างงาม วิไล ละออพอ ตา หลายสี เลอแบมือนะคะกวาดไป สองมือ
ขากา
ชุ่มชื่นระดับจมูก ท่าดม พา ใจ ไฟ โชว์มือลักษณะนี้นะคะ มือลักษณะนี้ชม หลังจากนั้นถอน
เท้าในถอน
เท้าในถอนเหมือนกันนะคะพร้อมกันนะคะ
ถอน
หน่อยนี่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 น้อยนี่น้อยน้อยนี่น้อยน้อยน้อยต่อไปปวงประชา ก้าวซ้าย ประชายนก้าวขวา ลัคนากดซ้าย
ช่าง
ขวา ซ้ายขวา ข้างโน้นก่อน
ที่ฝั่งซ้ายนะคะ หน้าตาชื่นบานจีบใต้คางนะคะ ขาขวาตาชื่นบานสำราญอารมณ์
ฝั่งนี้เหมือนกันเลยนะคะเท้าเหมือนกันหน้าตาชื่นบานสำราญอารมณ์ต่อไปถอนจีบน้อมนิยมโอบอ้อมอารี หน่ อยนี่น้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 อยน้อยนี่น้อยน้อยน้อยทีนี้เหมือนกันนะคะถอนซ้ายปู มัน รักษา ก้าวซ้าย
พุทธศา
สนา วางเท้าขวาลงแนบที่อก หรือดี
นี่ต่างคนต่างออก
ฝั่งนี้นะคะก้าวนอกนะคะต่างคนต่างก้าวข้างนอกนะคะส่งเสริมศิลปะ
นี่ก็ใช้เท้าที่กระดกก้าวไปเลย
ก้าวท่ากลางพรบอละประเพณี ท่าพมรเคล้าผูกมิตร ไมตรี ตรึงเปิดมือทั้งสองข้าง ปวงก้าวนะคะ หน่อยนี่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 น้อยนี่น้อยน้อยนี่น้อยน้อยน้อยนะคะ
ข้างเดียวกันนะคะ
น้อยน้อ
ถอดซ้าย
น้อยยก น้อยนี่น้อยน้อยน้อยวางเต็มเท้านะคะ
ถอนยก
วางเต็มเท้านะ น้อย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 นี่น้อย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 นี่น้อยน้อยน้อย น้อยน้อยนี่น้อยนี่น้อย น้อยน้อยนี่น้อยนี่น้อยนี่น้อย นี่น้อยนี่น้อยน้อยน้อย น้อยน้อยนี่น้อยน้อยน้อยอ่ะสูดเข้านะคะ
ยืด
เข้านะคะ อย่าลืมไปฝึกฝนนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ